หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเกดมีอะไรมาให้ดูนะคะ ยายเกดจะพากินกล้วยพาโล เคยเห็นไหมคะ
โอ้ ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคะ เครือหนึ่งนะมันจะมีอยู่สองลูก ลูกหนึ่งหมอเก่งเอาไปแล้ว
อู้
แต่ลูกนี้ยายเกดขอกันแล้วกัน
อ้าว
แต่ก็สงสัยจะกินไม่หมด มาดูกันค่ะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนมาดูค่ะ
ค่ะอ่ะ
นี่ไง นี่
ว้าว
นี่
โอ้
นี่
จะหวานไหมนะ
ต้องหวานแน่ๆเลยค่ะอู้ เนื้อกล้วยดูสิคะเนื้อกล้วย
ไหนยายไหน ว้าว
ว้าว โอ้ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ
มันจะหวานไหมคะ
นี่ค่ะ มันจะหวานไหม
ชิมดูสิยายชิมดูสิยาย้
เออ นั่นไง โอ นี่ไงคะ ชิมดูก่อน
เป็นไงยาย
หวานมากค่ะ
โอ้กล้วยเทพแห่งสวรรค์
แต่ถ้ายายจะกินหมดนี้เขาจะบอกว่ายายเกดพาเลย ชิ้นหนึ่งหวานไหม เอาชิมก่อน
พี่บีหวานไหมพี่บี
หวานอร่อย
นี่นั่นกินกล้วย หวานไหมแฮปปี้
ว้าวหลานยายเกดก็ช่อบ
นั่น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 นั น หลานยายก็ชอบนะนั
ว้าวว้าว่ว้าว่
นนั น
โอ้ happy อร่อยเลย
แฮปปี้อร่อยเลยอันน่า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 
กินได้ทุกเพศทุกวัย
กินได้ทุกเพศทุกวัย แม้แต่หลานก็ยังกินเลย
นับให้ได้ไหมล่ะ
โอเค
นี่คือกล้วยพาโล ลูกโตโตนี่
น่าทานมากเลยตาวีชิมเลย
รสชาติจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแล้วเราจะลองชิมดูนะครับ
ค่ะตาวีชิมเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หวานไหมคะ
หวานอร่อยนะ
นุ่ม
นุ่ม
โอ
ไม่กรอบเล้ยนุ่มพาโลเนี่ยกล้วยพาโล
นุ่มค่ะ
พะโล
เออพาโลพาโล
อ้าวโอ้พะโลพะโล
เออพาโล
สมัยก่อนว่าพะโล
เออพาโล
ที่จริงก็พะโลนั่นแหละ
เอ้ยมาพาโลล่ะพาโลนะเอากิน
<laughs> พะโลของแท้
หวานไหมลองดู
อืม
พออร่อยอร่อยอร่อย
เยี่ยมจริง
อ
1 2 3
ร่อย เยี่ยม